อุปโภคบริโภคนะคะให้กับราษฎรที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะโดยบางรายก็ยังไม่มีงานทำค่ะ ที่วัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะพระครูวิสิตศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำกองทุนนิธิวิสิตศรีลาภรณ์มูลนิธิอาจารย์วารินบัววิรัตนเลิศนะคะเทศบาลตำบลป่าแดดผู้ใหญ่บ้านกลุ่มแม่บ้านอสมคณะญาติธรรมนะคะสถาบันการศึกษาจิตอาสาก็ได้ร่วมกันมอบเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยางชีพตามโครงการเราป่าแดดไม่ทิ้งกันให้กับราษฎรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะโดยบางรายก็ยังไม่มีรายได้นะคะบางรายตกงานขาดเงินมาหาซื้อสิ่งของจำเป็นมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะโดยได้มอบทั้งหมดจำนวน ห้าร้อย ชุดค่ะและมีผู้ใจบุญจากอำเภอฮอดนะคะได้มาถวายมะม่วงพันธุ์จักรพรรดิจำนวนหนึ่งคันรถเพื่อนำมาแจกให้กับผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า และมีเจ้าหน้าที่ทำการคัดกรองให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะเว้นระยะทางสังคมนั่งเก้าอี้อย่างน้อยห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรอย่างเคร่งครัดค่ะ